กลับมาแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของฟุตบอล premierleague อังกฤษนะครับหลังจากที่เกมสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยถูกเลื่อนออกไปนะครับสัปดาห์นี้กลับมาเล่นแล้วนะครับแล้วก็ช่องคุยกันเนอร์สของเราก็กลับมาแล้วด้วยเหมือนกันนะครับหลังจากที่โดนแฮกเกอร์ขโมยช่องไปครึ่งเดือนเลยนะครับตอนนี้กลับมาทำคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Suzuki XL7 รถยนต์ Multi-Dynamic Crossover เข้ม ดุดัน ด้วยสีทูโทนสะดุดตา โดดเด่นขั้นสุดระดับ XL กับไฟหน้า LED และกระจังหน้าโครเมียม ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกับจอทัชสกรีนขนาด 10 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย เต็มขั้นกับระบบความปลอดภัย ด้วยกล้องบันทึกหน้ารถและกล้องมองหลัง พร้อมลุยทุกเส้นทางด้วยโครงสร้างตัวถัง TECT และแพลตฟอร์ม HEARTECT Suzuki XL7 เติมเต็มชีวิตที่ท้าทายสู่จุดมุ่งหมายที่ไร้ขีดจำกัด สัมผัสและทดลองขับ Suzuki XL7 ได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับ พูดคุยกันเรื่องฟุตบอลหน่อยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราวของอาร์เซนอลครับ วันนี้ผมเก่งมนชัยนะครับมาประจำการแล้วนะครับ ดีใจมากเลยนะฮะ ไม่รู้ทุกคนคิดถึงกันบ้างไหมนะฮะ แต่ผมคิดถึงคุณมากนะฮะ มีหลายคนเนี่ยคอมเมนต์มาถามแล้วก็ inbox มาถามใน Facebook Fanpage นะครับ เพราะว่า Facebook ยังไม่ปลิวนะครับ แต่ว่าช่องเนี่ยปลิวไปกว่า 2 สัปดาห์เลยนะครับ ก็วันนี้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะใดๆก็ตามผมขออนุญาตเกริ่นเล็กน้อยก่อนก็แล้วกันนะครับว่าที่หายหน้าหายตาไปเนี่ยไม่ได้ขี้เกียจทำคอนเทนต์นะครับไม่ได้ปิดช่องไปไหนนะครับ แต่ว่าเราโดนแฮกเกอร์โจมตีครับ มันเรียกว่าทำเราแสบมากเลยนะครับ ก็คือเอาช่องเราเนี่ยไปโพสต์ข้อมูลอะไรที่มันผิดกฎของ YouTube นะครับ ก็เลยทำให้ช่องเราเนี่ยถูกปิดไปนะครับ แล้วก็ผมก็เลยไปทำเรื่องกับ YouTube ก็ขอบคุณทาง Online Station หรือว่า OS ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ช่วยประสานแล้วก็ขอบคุณ YouTube ประเทศไทยด้วยนะครับทำให้เราได้กลับมาเจอกันแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นครับคลิปนี้เลยอยากจะรบกวนทุกคนจริงๆครับ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้าแฮกเกอร์เนี่ยที่มันโพสต์ไอ้คลิปที่มันผิดกฎ YouTube เนี่ยมันทำให้มีเอฟเฟกต์อะไรอีกหรือเปล่า มันอาจจะทำให้ปิดกั้นการมองเห็นไหม มันอาจจะทำให้ ช่องเราติดเหลืองหรือเปล่าเนี่ยผมไม่ทราบเลยจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยคอมเมนต์ช่วย Subscribe ช่วยกดแชร์คลิปนี้ให้ทุกคนได้เห็นหน่อยก็แล้วกันนะครับ ใครที่ดูตาม Facebook ถ้าไม่รู้จะเม้นอะไรนะครับ ก็ช่วยส่งสติกเกอร์ให้หน่อย ใครดูทาง YouTube นะครับ ไม่รู้ว่าจะเม้นอะไรก็ส่งอีโมจิอะไรก็ได้นะครับให้ผมหน่อยนะครับ แล้วถ้าไม่รบกวนเกินไปนะครับ ขอไลค์สักหนึ่งไลค์ก็แล้วกันนะครับ แชร์สักหนึ่งแชร์ก็แล้วกันนะครับทำให้ช่องเราเนี่ยกลับมาเป็นปกติโดยเร็วนะครับ กราบขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอ่ะว่าแล้วนะครับมาคุยก่อนเกมกันหน่อยครับ เกมเบรนท์ฟอร์ดกับอาร์เซนอลในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหาสาระกันนะครับ อยากบอกทุกคนแบบนี้ครับว่าเราลองมาเหมือนกับว่าทายผลกันก่อนซะหน่อยก็แล้วกันนะครับ ว่าเอ้ยเกมนี้ครับเบรนท์ฟอร์ดกับอาร์เซนอลนะครับผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร คุณคิดว่ารูปเกมจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็อยากจะเห็นใครที่จะโดดเด่นในเกมนี้เป็นพิเศษหรือเปล่านะครับก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยแล้วกันนะครับมาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมหน่อยนะครับเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับถึงแม้จะบอกว่าเป็นลอนดอนดาร์บี้เนี่ยต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยไม่ได้มีความดุเดือดอะไรมากมายนักนะครับก็เลยทำให้เรื่องราวของการเลื่อนการแข่งขันเนี่ยมันไม่ได้ถูกเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับเพราะฉะนั้นทำให้โปรแกรมที่จะเล่นอยู่แล้วเนี่ยก็เล่นตามปกตินะครับที่ผมบอกแบบนี้เพราะว่า premierleague สุดสัปดาห์นี้นะครับคู่ใหญ่บางคู่เนี่ยถูกเลื่อนออกไปนะครับแมนยูถูกเลื่อนออกไป ลิเวอร์พูลเชลซีอะไรพวกนี้ถูกเลื่อนออกไปนะครับอาร์เซนอลที่ไม่เลื่อนเนี่ยถึงแม้ว่าจะเล่นในลอนดอนก็ตามเนี่ยนะครับแต่เป็นชายขอบลอนดอนแล้วก็เป็นเกมที่เรื่องราวของการรักษาความปลอดภัยเนี่ย มันอาจจะไม่ต้องใช้บุคลากรมากเหมือนเกมอื่นๆนะครับนะอ่ะว่าแล้วไปลุยกันเลยครับเกมที่เบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียมครับวันอาทิตย์จะเล่นตามเวลาบ้านเราก็คือ 6 โมงเย็นนะครับเรียกว่าเตะเร็วเลยนะครับแล้วก็เป็นเกมที่น่าสนใจครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้ครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับเบรนท์ฟอร์ดกับอาร์เซนอลนะครับเล่นเป็นคู่เปิดสนามของศึกฟุตบอล premierleague อังกฤษซีซั่นที่แล้วแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเบรนท์ฟอร์ดครับทุบอาร์เซนอลซึ่งตอนนั้นเบรนท์ฟอร์ดเพิ่งขึ้น premierleague มาเป็นฤดูกาลแรกนะครับหลังจากไม่ได้ขึ้นมาโหมา 70-80 ปีนะครับขึ้นมาปั๊บทำศึกลอนดอนดาร์บี้ทุบอาร์เซนอลชนะด้วยสกอร์2-0ครับซึ่งต้องบอกว่าปีนั้นเนี่ยเซอร์ไพรส์เลยครับใครก็ไม่เชื่อครับนะฮะแล้วผลกระทบทำให้อาร์เซนอลเป๋เลยนะครับแพ้หลังจากนั้นแพ้ไปอีก2เกมนะครับทำให้แพ้3นัดรวดอยู่อันดับที่20มิเกลอาร์เตต้าเก้าอี้ร้อนขึ้นมาเลยทีเดียวเชียวนะครับเกมวันนี้ครับก็เลยมีความหมายครับหนึ่งก็คืออาร์เซนอลต้องการล้างแค้นแน่นอนนะครับล้างอายล้างเขินเมื่อซีซั่นที่แล้วที่เล่นที่นี่แล้วอาร์เซนอลแพ้ไปถึง 2-0 สกอร์นี่เรียกว่าเป็นเกมศูนย์แบบสู้ไม่ได้ด้วยนะครับเรื่องของรูปเกมอะไรประมาณนั้นนะครับเป็นการดวลกันของกุนซือที่ต้องบอกเป็นรุ่นใหม่ทั้งคู่นะครับก็คือโทมัสแฟรงก์กับมิเกลอาร์เตต้าครับแล้วก็เป็นทีมคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีอายุเฉลี่ยเป็นแค่ประมาณ 24-25 ปีเท่านั้นเองอาร์เซนอลจะน้อยกว่าหน่อยนะครับแต่ว่าเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่ได้เยอะกว่ามากนะครับเพราะฉะนั้นรุ่นเด็กรุ่นใหม่เจอกับเด็กรุ่นใหม่ครับสำหรับ2ทีมนี้นะครับสถิติการพบกันก่อนหน้านี้ครับอาร์เซนอลชนะที่เอมิเรตสเตเดียม 2-1 นะครับที่เบรนท์ฟอร์ดอาร์เซนอลแพ้ไป 2-0 นะครับแล้วก็ย้อนไปก่อนหน้านู้นครับตอนก่อนที่เบรนท์ฟอร์ดจะได้เล่นใน premierleague เนี่ยนะครับก็เคยเจอกันในฟุตบอลคาราบาวครับอาร์เซนอลชนะไป3-1ครับสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมเนี่ยนะครับต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็ยังคงขาดตัวผู้เล่นหลักๆอย่างโทมัสปาเตนะครับรีดเนลสันโมเมดเอลเนนี่อะไรพวกนี้ยังขาดอยู่นะครับแต่ว่าซินเชนโก้เนี่ยน่าจะกลับมาฟิตพร้อมสมบูรณ์แล้วนะครับ11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าบ้านครับจะมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นดาวิดรายานะครับคนนี้เนี่ยอาร์เซนอลเคยให้ความสนใจด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ย้ายมานะครับเราได้ แรมสเดลแทนนะครับ กองหลัง 4 คนของเบรนท์ฟอร์ดครับทางซ้ายจะใช้ทางด้านของริโก้เฮนลี่นะครับแล้วก็แบ็คขวาจะใช้อารอนเฮกกี้คนนี้ก่อนเปิดฤดูกาลมีข่าวอาร์เซนอลด้วยนะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟจะเป็นแยนเซ่นจับคู่กับเบนมีครับ กองกลาง 3 คนของเบรนท์ฟอร์ดครับจะประกอบไปด้วยมาเทียสเยนเซ่นนะครับแล้วก็มีทางด้านของบัฟซิเต้แล้วก็เจนเนลนะครับก็จะเป็นกองกลางที่จะคอยทำเกมทั้ง 3 คนนะครับแนวรุกครับต้องบอกว่าแนวรุกปีนี้ของเบรนท์ฟอร์ดน่ากลัวจริงๆครับโดยเฉพาะคนนี้ครับอีวานโตนี่ครับเพิ่งซัดแฮตทริกในเกมที่ผ่านมาด้วยนะครับแล้วก็ด้านซ้ายขวาครับจะใช้ทางด้านของ คีนเลวินพอตเตอร์ครับแล้วก็ทางด้านขวาจะเป็นไรอันเอ็มบัวโมครับซึ่งต้องบอกแบบนี้ครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็มาชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนกันแนวรับอาร์เซนอลเนี่ยถ้าไม่นับเกมแพ้แมนยู 3-1 เนี่ยถือว่าเป็นแนวรับที่มีประสิทธิภาพในฤดูกาลนี้เลยครับผู้รักษาประตูจะเป็นอารอนแรมสเดลครับแบ็คขวาจะเป็นเบนจามินไวท์ในตำแหน่งแบ็คซ้ายครับโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกล่าสุดมีข่าวว่าบาดเจ็บระหว่างการซ้อมนะครับก็เลยทำให้จะเป็นคลินเทนี่ครับมาประจำการทางแบ็กซ้ายแทนครับคู่เซนเตอร์ฮาฟเช่นเดิมเช่นเคยครับวิลเลียมซาลิบ้าจะจับคู่กับกราเบรียลมากาเยสครับ กองกลางตัวรับ 2 คนครับกรินิชชาก้าครับจะยืนจับคู่กับแซมบี้โลคองก้าครับแม่ไม่ชอบตัวนี้เท่าไหร่ครับแต่ว่าดีที่สุดที่เรามีณเวลานี้แล้วครับแนวรุก 3 คนครับจะใช้มาตินโอเดกาเป็น playmaker ครับแล้วก็บูกาโยซาก้ายืนทางขวามาตินเนลลี่ครับจะยืนทางซ้ายแล้วก็กราเบลเจซุสครับจะยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าครับนี่คือ line up ที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมนะครับ สถิติอื่นๆที่น่าสนใจนะครับอาร์เซนอลยังคงเป็นจ่าฝูงณเวลานี้นะครับเล่นไป 6 นัดเนี่ยชนะ 5 แพ้ 1 นะครับขณะที่เบรนท์ฟอร์ดครับอยู่อันดับที่ 8 ครับซีซั่นนี้เขาเปิดตัวมาดีใช้ได้นะครับเล่นไป 6 นัด ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 ครับก็ถือได้ว่าเป็นฤดูกาลที่เปิดตัวได้ดีของทั้ง 2 ทีมนะครับไปดูสถิติเรื่องของการเล่นย้อนหลังไปของทั้ง 2 ทีมหน่อยนะครับเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดครับ5เกมหลังสุดเนี่ยชนะไป 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 ครับขณะที่อาร์เซนอล5เกมหลังสุดครับชนะ 4 แล้วก็แพ้ 1 ครับ เกมนี้ผมเชื่อว่าเป็นเกมที่ไม่ง่ายสำหรับทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลครับเพราะว่าอีวานโตนี่เนี่ยร้อนแรงเหลือเกินครับล่าสุดก็มีรายชื่อติดทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับในยุคของแกเรต เซาเกตนะครับแล้วก็ฟอร์มส่วนตัวเนี่ยผมว่าดีตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วนะครับต่อเนื่องมาซีซั่นนี้ก็ยังคงร้อนแรงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเชื่อได้ว่าแนวรับอาร์เซนอลปั่นป่วนกับอีวานโตนี่แน่นอนครับส่วนในแนวรุกของอาร์เซนอลเนี่ยต้องถือว่า วันนี้เนี่ยองค์ประกอบของทั้งทีมเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะแนวรุกนะครับแนวแผงทำเกมนะครับโอเดกาดมาตินเนลลี่ที่มีการยื่นสัญญาใหม่ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็บุกุโยซาก้าเนี่ยอยู่ในฟอร์มที่ค่อนข้างไปทางที่ดีนะครับแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างกราเบรียลเจซุสเนี่ยเรียกว่ามาเติมเต็มอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ครับผมคิดว่าการที่โปรแกรมมันถูกเลื่อนออกไปเนี่ยนะครับมี ผลกระทบที่ดีกับอาร์เซนอลเล็กๆนะครับก็คือเรื่องของสภาพความฟิตพร้อมอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะครับทำให้เกมล่าสุดที่เราเล่นก็คือเกมที่เราชนะซูริก 2-1 เลยนะครับซึ่งเกมวันนั้นนะอาร์เซนอลเล่นไม่ดีด้วยนะครับแล้วก็พอมันได้หยุดได้พักได้เบรกเนี่ยผมเชื่อว่ามิเกลอาร์เตต้าและลูกทีมเนี่ยน่าจะกลับไปพูดคุยอะไรกันบางอย่างนะครับเหมือนซีซั่นที่แล้วครับที่อาร์เซนอลฟอร์มไม่ดีแพ้3นัดติดกลับมาแล้วมีเบรกทีมชาติเนี่ยทำให้กลับไปทบทวนกลับไปพูดคุยกันแล้วก็สามารถกลับมาคว้าชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องครับแล้วซีซั่นนี้เนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นกับทีมเล็กได้ดีนะครับทีมที่ อันดับในตารางน้อยกว่าชื่อชั้นน้อยกว่าเนี่ยอาร์เซนอลสามารถเก็บแต้มได้หมดเลยนะครับก็ถือว่ามีฟอร์มที่ดีกับเด็กๆฮะซึ่งสวนทางกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเล่นกับทีมอันดับเดียวกันเนี่ยใกล้เคียงกันเนี่ยอาจจะผลงานไม่ได้สู้ดีนักนะครับแต่ว่าถ้าเล่นกับทีมใหญ่เมื่อไหร่เนี่ยสามารถชนะได้เลยนะครับย้อนกลับไปไม่ตั้งไกลครับซีซั่นนี้ครับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเพิ่งตบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป4-0 ที่บ้านตัวเองเนี่ยแหละครับก็ถือว่าประมาทไม่ได้เลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้เจองานง่ายสำหรับเกมนี้ครับผมเชื่อว่ารูปเกมเนี่ยจะเป็นทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยที่จะค่อนข้างมาเล่นเกมรับอย่างรัดกุมครับแล้วฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยจะใช้เกมบุกใช้เกม ทะลุทะลวงต่อเนื่องไปนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นเกมที่สวนกันไปสวนกันมาอย่างสนุกไม่เชื่อว่าทั้งสองทีมจะเล่นแบบ อุดอู้คุดคู้แบบกลัวแพ้กลัวไม่มีคะแนนผมเชื่อว่ามันจะไม่เกิดขึ้นผมเชื่อว่าจะเป็นการแลกกันอย่างสนุกครับอาร์เซนอลจะใส่เข้าทำเบรนท์ฟอร์ดจะสวนนะครับทีนี้มันอยู่ที่ความเฉียบคมครับส่วนตัวผมเชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีดีกว่าเล็กๆครับสามารถที่จะเอาตัวรอดแล้วก็เฉือนชนะในเกมนี้ได้ถ้าฟันธงลงสกอร์เนี่ยผมเชื่อว่าอาร์เซนอลชนะไม่เยอะครับอาจจะชนะ1ลูกครับอาจจะ 1-0 2-1 อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเป็นไปได้อยากให้ชนะด้วยสกอร์สัก 1-0 แล้วก็เก็บ clean sheet ได้นะครับแต่ผมก็หวั่นใจอีวานโตนี่เหลือเกินนะครับถ้าทางด้านเบรนท์ฟอร์ดทำประตูได้เนี่ยอาร์เซนอลก็อาจจะต้องยิงมากกว่า1ลูกเพื่อที่จะแซงชนะด้วยสกอร์2-1นั่นเองครับ เอาละครับแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรในเกมนี้นะครับคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับมาเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยนะครับมาฟันธงกันเล็กน้อยแล้วกันคิดว่าอาร์เซนอลจะสามารถเอาชนะได้ไหมหรือว่าจะเสมอหรือว่าจะถึงขั้นแพ้เลยนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยแล้วกันแล้วเดี๋ยวหลังเกมเรามาดูกันว่าไอ้ที่เราเดาๆกันเนี่ยไอ้ที่เราคาดการณ์ฟันธงกันเนี่ยมันใกล้เคียงบ้างไหมนะครับสนุกสนุกแล้วกันนะช่วงท้ายต้องขออนุญาตขายของเล็กน้อยแล้วกันนะครับนะฮะก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบขนมปังครับกินขนมปังทุกวันนะฮะมีติดบ้านเอาไว้มีติดรถเอาไว้ครับกับขนมปังเลอแปงครับเลอแปงที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อยนะครับเขามีสื่อโซเชียลด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามนะครับฝากไปติดตามเลอแปงด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ออนวอนเลยครับเราเพิ่งโดนแฮ็กมาครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้พวกเราหน่อยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ไม่รบกวนเกินไปขอคนละ1คอมเมนต์ครับจะเป็นแค่สติกเกอร์จะเป็นแค่อีโมจิก็ได้นะครับฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ